โอเคครับผมตอนนี้นะครับ AdminPong ก็อยู่กันที่ ร้านนะครับ ไอ ที City แล้วก็ในส่วนของตัว โซนของแบรนด์ HP Notebook นะครับบอกเลยว่ามีสินค้า รุ่นใหม่ๆมาด้วยนะแล้วก็สินค้านะครับที่เป็นของปีที่แล้วราคาก็ลดหนักมากทีเดียว เพื่อนๆคนไหนน่าสนใจในส่วนของตัว HP Notebook OMEN Notebook นะครับหรือว่าตัว Victus ก็มาพูดคุยแล้วก็สอบถามกันได้เลย ผมขอเช็คเสียงเช็คภาพก่อนสักครู่หนึ่งนะครับว่าโอเคไหม ก็เรียกว่าถ้าใครนะครับอยู่กรุงเทพเนาะแล้วก็ต้องการจะซื้อคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งนะครับงาน Commart เนี่ยก็บอกเลยว่า ซื้อคอมพิวเตอร์ในงาน Commart เนี่ยยังไงก็ถูกกว่านอกงานนะครับจากด้วยตัวโปรโมชั่นราคานะครับ ส่วนลดจากทางร้านจากทางแบรนด์ แล้วก็ของแถมมากมายนะครับ ประกันเนี่ย เท่าที่ผมทราบมาประกันจะอัปเกรดเลยนะจากสองปี onsite ในบางรุ่นจะเป็นสามปี onsite ด้วย โหดมากๆเลยสำหรับการที่เราเนี่ยซื้อ HP ในงาน Commart ครั้งนี้นะครับ โอเค ผม จะค่อยๆพาไปดูกันแต่ให้ทีมงานเนี่ย pan ก่อนว่าแต่ละรุ่นนะครับแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีตัวโปรโมชั่น แตกต่างกันไป บางรุ่นก็แถม เอส เอส ดี เห็นไหม พวกตระกูล OMEN นะครับ แถม ในส่วนของตัวแบบพวก Gaming Gear ก็มีรวมไปถึงพวกส่วนลดราคาต่างๆด้วยกันนะส่วนลดสูงสุด เก้าพัน บาทนะ Victus ก็มีหลากหลายรุ่นทั้งตัว Intel เอ เอ็ม ดี นะครับหน้าจอ สิบห้า หน้าจอ สิบหก ส่วนที่เป็นตัว Spectre Envy สายแบบพรีเมียมก็มีเหมือนกันรับฟรีไปเลยสำหรับตัว Chromebook อีกหนึ่งเครื่อง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับพูดง่ายๆ นอกจากนี้ยังมีตัวรุ่นใหม่มา Core Ultra กับตัว HP Spectre เอ็กซ์ สาม ศูนย์ สี่ นะครับตัวนี้เป็น Core Ultra ห้า Core Ultra เจ็ด ในงานเห็นไหม ราคา กลางเนี่ย ห้าหมื่นห้าพัน กับ หกหมื่นสี่พัน นะครับไม่ขายนะราคาลดได้อีกนะราคา ห้าหมื่นห้าพัน ลดเหลือไม่ถึง ห้าหมื่น นะครับราคา หกหมื่นสี่พัน ลดเหลือไม่ถึง หกหมื่น เอ้ย ได้โน้ตบุ๊กแบบพรีเมียมนะครับตัว high-end เลย สำหรับตัว Spectre เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ได้แบบดีไซน์ที่ดีที่สุดของทาง HP เขานะครับ กับความ ทู in วัน โน้ตบุ๊กมีปากกาในตัวนะครับ ซี พี ยู Core Ultra มี เอ็น พี ยู ตัวเร่ง เอ ไอ ในตัวเป็นต้นจอเป็น สิบสี่ นิ้ว หกจุดแปด เค โอ แอล อี ดี ทัชสกรีนได้นะครับ แรม สิบหก กิกนะครับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ด้วยกัน เอาว่าถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊กสายพรีเมียม บางเบา ทู in วัน พับหน้าจอได้ ตัวนี้คือใช่เลยนะครับ ไฮไลท์เลยตัวนี้นะ พร้อมขายด้วยทันที แล้วก็ซื้อโน้ตบุ๊ก Intel อย่าลืมไปรับของพรีเมียมของทาง Intel เขา อย่างตัว Corta เก้า ไอ เก้า จะได้เป็นแบบเสื้อแจ็คเก็ตเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันตัวตัว Intel ต่อมาต้องการโน้ตบุ๊กน้ำหนักแค่ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ พรีเมียมเหมือนกัน แต่ว่าราคาโคตรน่ารักนะครับ Pavilion Aero สิบสาม สเปค Ryzen ห้า เจ็ดห้าสามศูนย์ ยู แรม สิบหก กิกนะครับ เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง หน้าจอ สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักเนี่ยไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัม สองห้าเก้า ไม่ขาย ขาย สอง ต้นๆละกัน มาสอบถามกันที่หน้าร้านอีกทีหนึ่ง สวยนะครับ พรีเมียมนะครับ เรียกว่า โอ้โห ถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊กแบบไม่แพง แต่ขอบางและเบาและดูดีด้วยใช่เลย นอกจากนี้นะครับตัว HP Pavilion HP Laptop สิบสี่ ขออภัย สิบห้า สิบห้า เอส ก็มีมาเหมือนกัน บางคนสงสัย สิบห้า กับ สิบห้า เอส นะครับ อะไรใหม่กว่ากันนะครับ สิบห้า ครับ <laughs> ถ้าเป็นซีรีส์ Pavilion ตัวแล็ปท็อปไอ้ขออภัย HP ตัวแล็ปท็อป สิบห้า นะครับ จะเป็นโมเดลใหม่กว่า ตัวที่เป็นตัว S ละกัน ไอตัว สิบห้า เฉยๆจะใหม่กว่าตัวมี S ต่อท้าย ฉะนั้นแล้วเลือกกันตามความต้องการ แต่ว่าไปแล้วมันก็มีความต่างที่อาจจะไม่มีผลอะไรขนาดนั้น แล้วแต่คนชอบ เห็นไหม นี่คือความต่าง นี่คือตัว สิบห้า เอส นี่คือตัว สิบห้า นะครับ สเปค Intel สเปค เอ เอ็ม ดี นะครับ ราคาเริ่มต้นหมื่นนิดๆนะครับ ผมยกตัวอย่างสักตัวแล้วกัน เอาตัวนี้เลยนะ เป็น ไอ สาม หนึ่งสองหนึ่งห้า ยู นะครับ ราคา หนึ่งสองสี่เก้า ลดเหลือ หมื่นเก้าร้อย หมื่นเก้าร้อย นะครับ หรือเอาแบบตัวตัวตัว เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen ห้า เจ็ดสองห้าศูนย์ ยู นะครับ แรม สิบหก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ได้ออฟฟิศแท้ด้วยนะ ออฟฟิศแท้นะครับ ประกันสองปี onsite นะครับ เหลือ หมื่นหกสี่เก้าร้อย ลดนิดหน่อย ลดนิดหน่อยนะครับ บางรุ่น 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 จะแถมแรมด้วย เอ้ย ถ้าแรมเดิมๆมา แปด กิกเขาแถมให้เลยเป็น แปด กิก รวมเป็น สิบหก กิกนะครับ ตัวนี้มี fingerprint ในตัวด้วย เออ ก็เรียกว่าคุ้มค่าทีเดียวกับการที่เรามาซื้อ HP Notebook ในงาน Commart นี้ คราวนี้ผมพามาดูตัวไฮไลท์ดีกว่า กับตัวนี้เลย OMEN Transcend Gaming สิบหก นะครับ ตัวนี้สเปคใหม่ล่าสุดมาแล้ว Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ การ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี โอ แอล อี ดี นะ ปีที่แล้วเป็น Mini แอล อี ดี ปีนี้เป็น โอ แอล อี ดี แล้วนะครับ สองจุดห้า เค สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สองจุดสาม กิโลกรัม ประกันสปี onsite นะครับ หนึ่งปีแรกมีประกันเหตุ ราคา แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฮ้ย บอกเลยว่าถ้าใครชอบความสดใหม่นะครับ ชอบความพรีเมียม ชอบจอที่ดีที่สุดในตอนนี้ ก็ต้องจอ โอ แอล อี ดี เลย และก็ OMEN Transcend Gaming ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ แปดหมื่นสองพัน นะครับ บอกเลยว่าราคาไม่สูงเลยกับการที่เป็นตัวจอโน้ตบุ๊ก Gaming โอ แอล อี ดี แบบนี้ แม่จอมันเทพจริงนะ สีสันความสว่างนะครับ แล้วก็มุมมอง refresh rate ด้วย ถ้าแต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากได้ตัว OMEN Gen ปีที่แล้ว แต่ว่าได้ของแถมได้ราคาพิเศษก็บอกกันได้นะ ผมยกตัวอย่างแล้วกัน OMEN สิบหก ตัวนี้เป็น Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เอช เอส นะครับ มี เอ ไอ ในตัวด้วยนะ ตัวนี้มี เอ็น พี ยู นะครับ การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ แรม สิบหก เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ หน้าจอ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เป็น Quad เอช ดี ราคา สี่หมื่นเก้าพัน ในงานขาย สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เรียกว่าราคาต่อสเปคต่อความน่าซื้อแค่ สี่หมื่น อ่ะ ผมว่าต่อรองดีๆ อาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ เป็นไม่ได้นะครับผม หรือว่าถ้าใครแบบจะได้ OMEN ที่เป็นตัว Intel ก็มีเหมือนกันนะ เป็น ไอ เก้า เหมือนตัวเมื่อกี้แหละ แต่ว่าเป็น ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้จะ ซี พี ยู แรงกว่า แล้วก็ได้แรมสามสิบสอง กิกะไบต์ หกหมื่นสองพัน ไม่ขาย ขาย ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ นี่คือคร่าวๆแล้วกันเนาะ หรือว่าถ้าใครอยากได้โน้ตบุ๊ก gaming ที่แบบแรงคุ้มค่า Victus Series ก็ตอบโจทย์นะครับ เอาตัวนี้เลย เป็น ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ การ์ดจอเป็น สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ราคาปกติ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ใช่ไหมล่ะ ในงานลดเหลือ สามหมื่น ต้นๆแล้วกัน สามหมื่น ต้นๆ ได้ OMEN Victus สิบหก ไอ้ได้ HP Victus สิบหก แล้วนะครับ ประกันสองปี onsite
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่บูธ
หนึ่งปีแรกมีประกันอุบัติเหตุด้วยนะครับ
Intel by ไอ ที City ภายในงาน Commart
แล้วก็นอกจากนี้นะครับ มีสเปค
สี่ค่ะและตอนนี้นะคะท่านกำลังอยู่กับทางเองค่ะ
ที่เป็นตัวหน้าจอ สิบห้านิ้ว Ryzen
รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะแน่นอนว่าวันนี้นะคะ Intel มาจัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ภายในงาน Commart นะคะ
ห้าเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดห้าสามห้าเอช เอส ก็มี ราคาสองหมื่นไม่ขาย ขายหมื่นเก้าพั
ตั้งแต่วันที่ เจ็ดจนถึงวันที่สิบมีนาคมเลยเนี่ยเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม
นราคาสามหมื่นเก้าพัน ไม่ขาย ตัวนี้ไอเจ็ด นะครับ ขายสามหมื่นเจ็ดพัน เออ
ส่วนลดจุกๆที่มีเฉพาะภายในงานนี้เท่านั้นตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบมีนาคม
เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้เลยนะ อันนี้เป็น OMEN สิบหกนะ
คุณมาซื้อวันที่สิบเอ็ด
Ryzen เจ็ด
บอกเลยนะว่าราคานี้ไม่มีแล้ว
เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เอชเอส นะครับมี Ryzen เอ ไอในตัวด้วย
ลดกัน สุดไปเลยแถมยังมีโปรเครดิต
สามหมื่นเจ็ดพันขายสองหมื่นเก้าพันโอ้
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานถึงสามเดือนด้วยกันด้วยนะคะเอาล่ะหลายๆท่านนะคะอาจจะรู้จัก Intel กันอยู่แล้วค่ะ
เป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอ สิบหกนิ้ว เอส อาร์ จี บีร้อยเปอร์เซ็นต์น่าซื้อมากๆเลยนะครับ อ่า
เพราะว่าเราเป็นบริษัท
นี่คือคร่าวๆนะ กับ
ผู้ผลิตไมโครโปรเซสเซอร์และแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกผลิตภัณฑ์ของ Intel ในปัจจุบันค่ะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนั่นก็คือซี
HP ที่มีให้เลือกซื้อ หลากหลายรุ่น หลายราคานะครับ อย่างตัวนี้ เป็นตัว Pavilion เอ็กซ์ สามหกศูนย์
พี ยูและซี
ที่เป็นโน้ตบุ๊ก ทู in วัน
พี ยู ของ Intel ที่ขายดีมากที่สุดสำหรับคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะซี
หน้าจอพับได้นะครับ เป็นไอห้า
พี ยูนะคะก็เปรียบเสมือนกับสมองที่เป็นศูนย์กลางในการควบคุมคำสั่งต่างๆ
หนึ่งสามห้า หนึ่งสามสามห้ายูนะครับราคาสองหมื่นเจ็ดพัน
วิ่งเกมประสิทธิภาพสูงก็ประมวลได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ในงานขาย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเอ้ย
อย่างที่ทุกท่านเห็นว่า
ตัวนี้เป็นไอสาม แล้วกันราคา
วันนี้นะก็มีแล็ปท็อปนะคะจากแบรนด์ชั้นนำหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ
สองหมื่นใช่ไหมในงานขาย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย
มาจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้า
แล้วก็มีของแถมต่างๆด้วยกัน
ซึ่งก็ เราก็ได้ใช้ซี
นะครับเมาส์
พี ยูจาก Intel นั่นเองเป็นสมองกลอัจฉริยะที่จะช่วยตอบโจทย์ทุกท่านนะคะในการทำงานรวมถึงสายเกมมิ่งอีกด้วยนะคะ
หูฟัง ลองมาสอบถามกันดูได้ในส่วนนี้อีกทีหนึ่ง เออ แล้วก็มีของแถมพวกในกลุ่มแบบ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทาง Intel ก็มีผลิตภัณฑ์มากมายค่ะ
ของแถมของทางร้านเองก็มีเหมือนกันนะครับโน้ตบุ๊ก gaming
นอกจากซี
แถมมาด้วยอันนี้
พี ยู ที่เรารู้จักกันอย่างดีแล้วก็ยังมีในส่วนของเมนบอร์ด
โน้ตบุ๊กที่เป็น Core i แถมกับอ่ามีกาแฟกาแฟให้นะครับเออ
ไดรฟ์นะคะ network card แผงวงจรรวมค่ะ Flash Memory อื่นๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์แล้วก็
โอเคคราวนี้ผมพาไปดูด้านข้างนิดนึง อ๋อก็เป็นเป็นตัวเดียวกันแหละ เป็นตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่ามาตั้งโชว์ตรงนี้เฉย เป็นสเปค เอ เอ็ม ดี Ryzen ราคาก็ถูกคุ้มแน่นอนนะครับ
ก่อนอื่นที่พันจะไปแนะนำผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะขออนุญาตแนะนำโปรโมชั่นภายในก่อนในภายในงานก่อนค่ะทุกท่านจะเห็นด้านในนี้นะคะ
โอเคไป ผมพาไปดูกันที่อีกร้านดีกว่า
Intel by ไอ ที City เห็นร้านกาแฟขนาดย่อมเล็กๆเรามาเปิดบูธขายกาแฟหรือเปล่าไม่ใช่
นี่เลยนะครับกับร้านสปีดนะครับที่ ขายในส่วนของตัว HP Notebook นะครับ แน่นอนตัวซีรีส์แล็ปท็อป สิบห้า สิบห้า เอส มีขายเหมือนกัน ราคาก็ลดเลยเห็นไหม ดูนะ ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน ลดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ กับตัวสเปค Ryzen ห้า เจ็ดห้าสามศูนย์ ยู อ่า หรือ อีกหลายรุ่นราคาก็ลดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีเลือกหลากหลายตัวนี้จะเป็นตัวแล็ปท็อป สิบสี่ บางคนแบบ สิบห้า ใหญ่เกินไป สิบสี่ ตอบโจทย์กว่านะครับ มีตั้งแต่ตัวนี้เลยหมื่น หมื่นต้นๆหมื่นกลางๆนะครับ แล้วก็หมื่นปลายๆ เออ ก็เรียกว่าถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊กแบบ สิบสี่ นิ้ว HP ที่ดูดีดูพรีเมียม ประกัน สอง ปี onsite นะครับ ราคา หลักหมื่นเท่านั้นเอง พิเศษมากๆเลยนะครับ แบบนี้ของทาง HP เขา คือหลายรุ่นมากๆ โปรโมชั่นก็หลายแบบมากๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น clearance เว้ย ตอนนี้เริ่มหมดแล้ว เริ่มหมดแล้ว จะเป็น clearance ในส่วนของตัว Pavilion เอ็กซ์ สามหกศูนย์ แล้วก็ตัว Victus นะครับ ราคาที่ผมทราบมาคือพิเศษสุดๆเลย จริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่หลายกองนะนะตรงเนี้ยนะครับ มีหลายกอง แต่ว่าเริ่ม เริ่มหมดแล้ว เป็นของมือหนึ่ง ประกันเต็ม แต่ว่าแค่แบบเป็นสเปค gen เก่าๆหน่อย แต่ราคาดีนะครับ โอเค ไปดูกันต่อฝั่งนี้ ครับ นี่จะเป็น OMEN Transcend สิบหก นะครับ เป็น ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ เอส เอ็กซ์ แล้วก็การ์ดจอเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แรงนะ หน้าจอเป็น Mini แอล อี ดี นะครับ แรม สามสิบสอง เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ ราคาปกติเนี่ย เจ็ดหมื่นสี่พัน ใช่ไหม ในงานเนี่ยนะครับลดเหลือถูกสุดนะ หกหมื่นสามพัน ถูกมาก เอาว่าถ้าใครซื้อ จอ แบบรุ่นใหม่เป็น โอ แอล อี ดี รุ่นเนี่ยเป็น Mini แอล อี ดี แล้วก็สเปคเนี่ยต่างกันที่ตัว ไอ ห้า ไอ เก้า เจ สิบสาม กับ ไอ เก้า เจ สิบสี่ แค่นี้ สองอย่างหลักๆแค่นี้นะครับ ราคาต่างกันประมาณ สองหมื่น ชั่งใจดู ชั่งใจดู ว่า OMEN สิบหก Transcend ตัวปีที่แล้วกับ Transcend ปีนี้ จะซื้อตัวไหน แล้วแต่คน ไม่มีผิดถูก เพราะว่าคุ้มค่าเหมือนกันนะครับ เอ จริงๆ OMEN บอกแล้วว่ามันมีสเปคประมาณหนึ่งเหมือนกัน Intel เอ เอ็ม ดี นะครับ Victus ก็เหมือนกันในโซนนี้ เออ สิบห้า สิบหก นิ้วนะครับ แล้วก็ของถงของแถมก็แล้วแต่ ร้านแล้วแต่รุ่น แต่ที่แน่ๆคืออย่าลืมนะ ย้ำอีกทีนึง เดี๋ยวลืมกัน ซื้อสเปคที่เป็น Intel ไปรับของพรีเมียม Intel ด้วยนะครับ ให้แผ่นกล้องมานิดนึง พวกเสื้อฮู้ด แจ็คเก็ตกระเป๋านะครับ กระเป๋าใส่รองเท้า หมวก อ่า หรือว่าถ้าเป็นตัว เอ เอ็ม ดี นะครับ ตีท้ายคอมนะกลมกล่อมทำอาหารกันเลยทีเดียว มีแบบที่จับของร้อนใช่ปะ กล่องข้าว เตาทำอาหาร แล้วก็เขียง นะครับ เรียกว่า เอ เอ็ม ดี เขามีรูปแบบอีกแล้วนะ อ่า มีตัวอื่นๆอีกไหมเอ่ย จริงๆ ราคาแปะเอาไว้เนี่ยคือราคาพิเศษแล้วนะครับ ตรงนี้ราคาพิเศษแล้ว เป็นแบบ Pavilion Plus สิบสี่ เป็นหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว โอ แอล อี ดี สองจุดแปด เค สายทำงานพรีเมียมเลย แล้วก็ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ไม่แพงนะครับตัวนี้ เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งเออ หน้าตาก็ถือว่าแบบดูดีเลยนะครับ กับการที่เป็นโน้ตบุ๊กแบบ สายแบบเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาคนทำงานสาวๆเงี้ยได้เลย พวก เอ โอ ก็มีเหมือนกัน ในกลุ่มนี้นะครับ ก็ลองดูกันดูได้ ราคาก็ประมาณหลัก หมื่นก็มี หรือว่าถูกสุดๆนะ หลัก ต่ำกว่าหมื่นก็มีเผื่อบางคนแบบอยากได้คอมพิวเตอร์วางไว้ในบ้าน ไว้ต่อทีวีไว้ทำงานเอกสารทั่วๆไปอ่ะวางเถอะไม่ต้องแรงก็ได้แต่ขอมีไว้ที่บ้านสักเครื่องหนึ่งตัวนี้ก็ได้นะครับ โอเคปิดท้ายกันที่อีกฝั่งหนึ่งที่ร้านบานาน่า ซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับทางแบรนด์ HP Notebook เนี่ยเขาก็มีให้เลือกซื้อกันทุกร้านแหละ ไอ ที City Speed Banana หรือว่า เจ วี ก็มีแต่ว่าเอาที่มันใกล้ผมมากกว่ากับร้าน Banana แล้วกันนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อน นี่เลย โปรเฉพาะในงานนะครับเมื่อซื้อ HP นะครับ ประกันปกติสองปีใช่ไหมนะครับจะกลายเป็นสามปีแบบ HP Care Pack หมายถึง ประกัน On-Site Service สามปีเลย ไม่ว่าจะเป็น Victus Pavilion Laptop สิบห้า นะครับต่างๆด้วยกัน เออก็เรียกว่า เป็น อะไรที่มันไม่ใช่ส่วนลดนะนะแต่ว่ามันเป็นความคุ้มครองที่มากกว่าซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเงินแหละพูดตรงๆนะครับ ถือว่า HP ในงาน Commart ให้ให้มาดีนะครับ อ๋อมีคนขอดู Omen ไอ เจ็ด ใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับเมื่อกี้พาไปดูแล้วแหละ Omen ไอ เจ็ด ใช่ครับใช่ครับ โอเออ Omen ไอ เก้า หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ เอช เอ็กซ์ อ่า นะครับแล้วก็ตัว นี้เป็นตัว Mini แอล อี ดี แหละ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับราคาในงานก็ลดแล้วลดอีกนะครับมาลองสอบถามดูได้อันนี้ผมพามาดูตัวอื่นๆก่อนแล้วกัน ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้ตัวเนี้ยนะครับก็เป็น อ๋อ HP Spectre เหรอทำไม ไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ เจ็ด อะนะ สงสัยเหมือนกันนะเนี่ย เป็น HP ตัวใหม่นะเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ เออ เป็นเอ่ออันนี้ดูสุดๆเลยนะ สงสัยโอเคแหละมันเป็นตัว Ryzen เจ็ดพัน ซีรีส์นะครับไม่ใช่ แปดพัน แต่ว่าโมเดลทำไมมันเหมือนไม่คุ้นก็ไม่รู้นะอ่าไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่ มีโอกาสค่อยมารีวิวกันก็เข้าใจว่าเป็นอ๋อเป็นตัว Pavilion สิบสี่พันสิบสี่แหละเออตัวนี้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  ราคาสามเจ็ดเก้าไม่ขาย ขายถูกกว่านี้นะครับ ก็เป็นตัวโน้ตบุ๊กบางเบาสิบสี่นิ้วนะครับ แล้วก็สเปคจัดเต็มเลยสายทำงานแล้วกันในคำนี้ อ๋อปกติถ้าเป็นตัว Omen เอ้ยขออภัยปกติถ้าเป็นตัว Pavilion Plus สิบสี่ที่มี Intel จะเป็นอีกสีหนึ่ง สีนี้เป็นสี เอ เอ็ม ดี เออเออ โอเคนะครับ ก็เรียกว่ามาใน Commart เราเนี่ยมีโอกาสได้ซื้อตัวโน้ตบุ๊กของทาง HP เนี่ยราคาถูกกว่านอกงานแน่นอน ราคาเห็นไหม ทางบานาน่าเนาะ เขาไม่ขายราคานี้หมดเลยอ่ะเขากากบาทออกหมดเลยอ่ะเห็นไหม หมายความว่าไงหมายว่าราคาจะถูกกว่านอกงานนะครับ นี่เลยแล้วก็แน่นอนสเปค Intel สเปค เอ เอ็ม ดี ก็แล้วแต่สะดวกว่าชอบตัวไหน หน้าจอ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็มีให้เลือกกันนะครับ อ๋อ ก็จะมีตัวที่เป็นเอ่อ รุ่น Victus สิบหก ที่เป็นตัว gen เก่าหน่อยแล้วกัน แล้วก็การ์ดจอเป็น สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti อ่ะ ราคาพิเศษใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด ใบแบงค์เทามีทอน แสดงว่าราคา สองหมื่น บาท ประมาณ สองหมื่นเก้าร้อย ประมาณเนี้ย สองหมื่น สองหมื่น แล้วกัน สองหมื่น นิดๆนะครับ ได้สเปคนี้ไปก็โอเคนะ เออ โอเคเลยนะครับ มา โดยรวมของทาง HP ในงาน Commart ครั้งนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรียกว่ามีสินค้าให้เลือกซื้อมากมายหลากหลายแล้วก็หลายแบรนด์ทีเดียว เพื่อนๆแนะนำว่ามาดูกันที่งาน Commart ก่อน วันนี้วันแรกเนี่ยคน อาจจะยังไม่เยอะมาก แต่ผมก็ถือว่าเยอะกว่า Commart วันแรกในช่วงเวลาอื่นๆแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมอัพลงตัว YouTube ด้วย เพื่อนๆสามารถไปดูย้อนหลังกันได้ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีนะครับ